ศูนย์ถึงร้อยโหมดแรกนะครับผมเป็นโหมดปกติที่ขึ้นมาบนรถนะ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เรามาถึงโหมดสปอร์ตนะครับก็ดันขึ้นเนาะปึ๊บ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง